ดูครับดูครับรถเกี่ยวข้าวใช่ไหม เออ มึงคิดว่ารถเกี่ยวข้าวหรือยังไง เอา แล้วมึง เอารถจักรยานขึ้นหน่อยดิเฮ้ย
มองมันดีนะพี่ไม่
โอเคนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูน้ำกันนะครับ
มี
น้ำก็ท่วมเลย
อ้าว เคยทำอะไรวะ เฮ้ย
เป็นไรวะ
เอา ดูอะไรตั้งหลัง โคลนตั้งหลังเลยครับทุกคนขี่รถในน้ำครับใครว่ารถตีบขี่ในน้ำไม่ได้ครับรถจักรยาน ดูครับรถไถครับโอ้โหรถไถครับโอ้โห เย็ดโดโครามาร์
โอ้โห
กรอก
ลึกมาก
นี่ครับ เรียบร้อยครับทุกคน
ติดครับผม
มัน นี่ครับก็วันนี้มาดูน้ำครับอ้าว
ดู
อ้าวไอ้สัตว์รถตีบหรือว่าเรือดำน้ำเนี่ย จาก
เราจะไปแล้ว
นี่ครับมาดูเด็กครับ
ปั่นเพื่อตบหลัง
รบกันแล้ว ตั้งปกคลิปว่าอะไรดี โอ้ย นี่ครับ กู้รถตีบก็ไม่รู้อะไรมันดังกันวะ
มึงโอ้ยสัตว์
นี่ครับ นี่เอาแล้วทำไงต่อทางทุน เฮ้ยอย่ามึงกู เหลือตั้งแต่เงี้ยครับทุกคน กูไม่ช่วยเอาดิกูไม่ช่วยเมื่อมึงทำเอง อย่าดีดิอย่าดีนะ นี่ เอา ล้างรถแบบใหม่เดี๋ยวทำคลิปว่าล้างรถแบบใหม่ เนี่ยต้องล้างรถแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับทุกคน ถึงจะสะอาดนะครับและเกลี้ยงกล่องปล้องเกล่งนะครับ เอาออกมาจากน้ำถึงโซ่ไม่หมุนเลย ดูครับ
เฮ้ยต้องไปตกปลา ตกมันกันว่าฮ่า
ครับ ปิดคลิปได้ยังครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห ล้างรถแบบใหม่ครับ
พ่อเล่งไหมอ่ะ พ่อเล่งไหม
ผม แต่ผมว่าผมจะจ้างช่อง ทุกคนว่า มันมีใครติดตามช่องผมไหมวะครับ
ว่า
แล้วมึงพูดไม่ดูเลยอ่ะ
โอ๊ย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 
แต่เอา
ลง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 ไปเลย
เฮ้ยคลิปโคตรฮาเลยครับทุกคน แล้วโอ้ ลุยน้ำแบบนั้นเลยเหรอ
โอ๊ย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 
โอ๊ย
แล้วจะจ้างช่องชื่อช่องอะไรครับ
มาดู
ชื่อช่องว่าเย็ดเป็ดไหม
ดังตูนกล้วยตาก
วัน นี้ผมไม่ว่า
วันนี้ผมไม่ว่างไงเอ้ย ตีมเล็กตีมเล็ก นี่ครับ
นี่จังหวะวันนี้ผมไม่ว่า
กูว่าแม่มึงด่าแม่นเลยว่ะ
ไม่ว่างแล้ว
ฮะ แม่มึงต้องด่าแน่ๆเลยว่ะ
ให้เลยนะตะกังเดี๋ยวเรา
นี่ครับทำรถแบบนี้อ๋อล้อหลังยกไอ้เหี้ย สวัสดี
พี่มาบ้านก็ดีนะ
ชื่อคลิปว่าวันนี้ผมไม่ว่างว่ะ โอ้ แล้วรถ
ขึ้นมาก่อน
อันนี้คือกับติน้อง
เอา อย่าโยน เอา เอาได้
เป็น
นี่ครับทางลงมันครับดู
พี่อย่าหยุด
เอาแล้วมันขึ้นให้ เหี้ยคนน่าสงสารแล้วมึงลงไปทำไมวะมึงพูดไม่ดูเลยครับดูโอ้โอ้ เฮ้ยกู โอ้10 วิวต้องมาแล้วแหละคลิปนี้10 วิว
คลิปนี้ต้องมา
โอ้1,000 วิวต้องมาครับคลิปนี้ก็ตลกเลยครับ
จ้า
ครับ
เยี่ย
น้องมันก็ช่วยจริงๆเลยช่วยจัดน้ำใจพี่มันนะโอ้ดูเบรกไม่มี เอาไอ้สัตว์ เอ้ยอย่าจัดน้ำให้พี่ตูนเปียก เนี่ยครับ มึงลงในป่าปักบุ้งนี่
ผักบุ้ง
<laughs> ดูครับรถเกี่ยวข้าวใช่ไหม
ได้เกี่ยวข้าว
มึงคิดว่ารถเกี่ยวข้าวหรือยังไง
ได้เกี่ยวข้าวหรือเปล่า
<laughs> สัตว์เอ้ยมันคือรถจักรยานนะน้องไม่ใช่รถเกี่ยวข้าว
ไอ้มันคือรถ ยาน
นะมันคือรถจักรยานนะ ขึ้นมา
ไอ้เป็น
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมาดูผมไปเอาเกลือก่อน
อ๋อ เฮ้ยรองเท้าทุกคนแดงๆอ่ะ ไปเอาเกือกเอ้า ไอ้สัน เอ้าแล้วมึงเอารถจักรยานลงไปทำไม
ผมเอารองเท้ามาถึงแล้ว
รถต้องไม่รอไม่ได้
อ้าวแล้วจักรยานผมไปไหน
เอ้า แล้วจักรยานอ่ะ เอ้าไอ้สัตว์เอ้า เอา แล้วมึงเอารถจักรยานขึ้นมาดิเฮ้ย
ฮะเดี๋ยวหมดแล้ว
มาดู
ไอ้บือติ
อะไรวะเนี่ย
เอ็ด
เอายก
เดี๋ยว
<laughs> มึงจะขาย
เอาเลยเอามา
มึงจะขายเศษเหล็กเลยนะฮะ
เอามา
เฮ้ยอย่าจริง มึงจะขายเศษเหล็กเลย
โอ้รุดจอดเลยบอรุดเลียว
อ๋อมึงจะถอดแล้วก็ใส่ใหม่เพื่ออะไร
เอาแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว <laughs> มึงก็ทิ้งกันง่ายๆเลยเนาะ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับอ๋ออ๋ออ๋อเหี้ยต่อเสื้อเฉยเลยเว้ย ทุกคนมันจะบินไหมวะ ไม่รู้บินหรือเปล่า
พี่จูนตัวเดินพยาบาลตัวก็เก่งกันบ้างนะ
อย่า <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ นั่งลง <laughs> เต็มระบบเลยครับ ใส่แมสด้วยเต็มระบบว่ะเอาปิดคลิปดิปิดคลิปดิ รถก็ไว้แบบนี้นะครับผมจะกลับบ้านแล้วนะครับโอเคครับ
แล้วโต้เจยได้แล้วไป
อ๋อน้องมันต่อตามด้วยว่ะ
โต้เจยได้แล้วไป
เอ้ยนี่ปิดคลิปหน่อยดิผมก็กลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยรถมันไว้แบบนี้เนี่ยปิดคลิปไป
เจ้าคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เจอกันบ้าง
ไอ้เจ้า วันนี้ผมไม่ว่างเลยนะครับ
<laughs> วันนี้ผมไม่ว่างว่ะเดี๋ยวแกนได้นะเจอคลิปนี้นะ
ก็เจอกันบ้างเหรอ
เจอจองนะตั้มจองกันนะ วันนี้ผมไม่ว่างอ่ะ
มัน
โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกัน
เอาแล้วรองเท้าผมอยู่ไหน
ช่อง รายการนู่นหลงตามมึงอยู่นู่
อีกข้างนึง
นู่นบุตัวตื้อมา <laughs> ช่องเดี๋ยวจะมีรายการวันนี้ผมไม่ว่างนะครับโอเคครับ นี่ครับ EP แรกนะครับก็สนุกมากๆครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ใครอยากให้มีคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับรถจักรยานมันก็ไว้แบบนั้นแหละผมกลับบ้านแล้วบ๊ายบายครับทุกคน